อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราช่องโอติ่งนะฮะ ได้ของมาสดๆร้อนๆนะฮะ เป็นมินิอัลบั้มชุดแรกของ บี บี จี นะฮะ Beam of Prism นะฮะ ได้มาถึงที่มือเราแล้วนะฮะ ตอนนี้ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราเริ่มเปิดเลยดีกว่านะฮะ นี่มีกรรไกรนี่ไงว้าวสวยงามครับโอ้เหมือนนิตยสารเลยอันนี้ สองอัน สองเล่ม เริ่มจากอันไหนก่อนดีเนาะ เริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกัน เราสั่งแบบ pre-order นะฮะ ไม่ได้ผ่านร้านเลย สั่งโดยตรงฮะ ของเลยมาไวมาก อืม เราได้เป็นSINBกับ UMJI นะครับ นี่ photocard เป็นการ์ดที่ได้ของแถมจาก pre-order นะฮะ อืม โชว์เล็บกันไป เป็นท่าเสือด้วย สองคนนี้เกิดเกิดปีเสือนะฮะ เกิดปีเดียวผมเลย ก็วง บี บี จี นะฮะ มันพ้องเสียงกับชื่อของทั้งสองคนด้วย เอ้ย ทั้งสามคนนะฮะ วง บี บี จี ก็จะพ้องเสียงกับชื่อสมาชิกในวง บี บี สองตัวแรกมาจากสองอึนบีนะฮะ เป็นSINBที่ชื่อจริงอินอึนบีนะฮะ กับ EUNHA ที่ชื่อจริงอึนบีเหมือนกัน แต่ว่าเป็นฮวังอึนบีกับจองอึนบีนะฮะ ส่วนตัว G ตัวหลังก็ ก็คือ UMJI นั่นเอง เป็น บี บี จี อันนี้เริ่มจากอันนี้ก่อน ไป Beam of Prism โปสเตอร์แนวตั้งนะครับอันนี้ Beam of Prism ผิวจะมันๆหน่อยอันนี้ ดูข้างใน เซตแรกนะครับ EUNHA นะครับ คนแรก พี่ใหญ่ของวง มาในโทนม่วงๆเลยนะครับSINB โอ้เยอะมาก อ c เซสซอรี่เต็มเลย SINB จะออกสีโทนน้ำเงินหน่อยนะครับ SINB UMJI นี่ UMJI UMJI จะเป็นสี สีแดงนะครับ แล้วก็รูปรวมนะครับ โอ้ย Beam of Prism VIVIZ โอ้ เล็บนี่คือ แต่งกันเต็มมากฮะ อืม SINB นี่น้อง UMJI ฮะ น้อง UMJI ตาโตฮะ อ่า ต่อไปเป็น tracklist ทั้งเจ็ดนะครับของ มินิอัลบั้ม Beam of Prism ซึ่งก็ เป็นตัวย่อ BOP เหมือนกับชื่อเพลง title นะฮะเป็น Bop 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 นะฮะ เริ่มจาก intro intro จะเป็นแบบดนตรีอย่างเดียวนะครับโอ้ยหล่น เพลง Bop Bop เพลง title นะฮะ อืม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  อืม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  ร้องยากไง เพลง Fiesta นะฮะเพลงที่สาม นี่หน้านี้ก็มี โปสการ์ดด้วยนี่โปสการ์ดรูป สมาชิก เพลงที่สี่ Tweet Tweet เพลงที่ห้า Lemonade และเพลงที่หก Love You Like นะฮะเพลงนี้ชอบเพลงนี้เป็นพิเศษนะครับ Love You Like
Let me love you like, love you like, love you like, love you like yesterday page. 빛날 오늘도 오늘도 새롭게 함께할
และเพลงที่เจ็ด ว่าอะไร เพลงที่เจ็ดชื่อเพลงว่า เพลงที่เจ็ดเพลง Mirror นะฮะ เป็นเกาหลีอ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนะ Mirror อันนี้ก็เป็นตัวแผ่นนะครับ อยู่ในซองปิดหนึ่งอย่างนี้เลย แล้วเราต้องแกะ งานหยาบแล้ว ต้องแกะอย่างระมัดระวังนะครับ โอเค โอ้ในแผ่นมีอะไรข้างในด้วย โอ้โห เออสอดอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ โอ้โห นี่ฮะการ์ด ทรี ดี เราได้ SINB นะครับ นี่ฮะ ด้านหลัง Beam of Prism SINB นี่ อ๋อ นี่ ภาพสามคนนะครับ สองใบนี้เป็นภาพสาม มีลายเซ็นด้วยข้างหลัง เขียนรูปผีเสื้อกันด้วยนะครับโอ้แฟนคลับของ บี พี จี นะฮะ จะชื่อนาบีนะครับ ซึ่งพ้องเสียงคำว่า ผีเสื้อ อืม แล้วนี่เราก็ได้ โฟโต้การ์ดสามใบเป็นEUNHA สองใบ แล้วก็UMJI นะครับ เรียกว่าได้กันครบ อาจจะไม่ครบทุกแบบนะฮะ UMJI น่ารักมาก อืม ตัวแผ่นนะครับ สีสันก็เป็นโทนตามคอนเซปต์เลยครับ เพลงในอัลบั้มทุกเพลงถือว่าดีมากเลยนะครับ ผมชอบมากเลยเป็นแนวที่ อย่าง BOP BOP นี่จะออกดิสโก้หน่อยๆนะ เพลงในอัลบั้มก็แบบ เพราะทุกเพลง เลมอนเนดก็เพราะนะฮะ Love You Right นี่ชอบเป็นพิเศษ โอเค จบนะฮะสำหรับเวอร์ชันแรก ห่ออย่างดีฮะ สินค้าของ Big Planet Made อืม สวยอยู่ครับอันนี้ สวยสวยสวย นี่หน้าตา หน้าหลังนะอุ้ย แผ่นหล่น โปสเตอร์ อืม นี่นะฮะ โปสเตอร์ อันนี้เป็นแนวนอนนะครับ เห็นหรือเปล่า ดูข้างในกัน คอนเซปต์นี้ก็จะ เหมือนเดิมฮะ ขึ้นมาที่EUNHA อันนี้จะมีความดอกไม้หน่อยๆฮะ อันเมื่อกี้จะแบบ เพชรเพชร ชุดหนามทุเรียนนะฮะ หนามสีม่วง SINB คอนเซปต์เหมือนคอนเซปต์สวนนะ สวนดอกไม้นะครับอันนี้ อืม UMJI นะฮะ มาพร้อมกับที่คาดผม โอ้ เสื้อมิวมิวซะด้วย อืม ชุดเมด ชอบ ชอบทรงผมEUNHAทรงนี้มากเลย <laughs> ทรงหัวใจนะ เออ น่ารัก อืมโห EUNHA กับ ที่คาดผมกุชชี่ หรือว่าปวดหัวไม่รู้ฮะEUNHA มาคาดผม คาดหัวอย่างนี้ SINB ขาวนะฮะชุดขาว โทนสีก็เหมือนเหมือนกันนะสีแดงอันนี้อมจี อมจี และก็รวมสามคน เหมือนเดิมฮะเป็นแทร็ก เจ็ดเพลง นะฮะ แล้วก็ขอบคุณ และเครดิต โอเคจบ ไปรวดเร็ว เรามาดูกันที่ แผ่น อย่าบอกว่าได้รูปซ้ำนะ โอ้โห คุ้นๆนะEUNHAรูปนี้ นั่นนะฮะซ้ำนะฮะ โอ้ทีดีก็ซ้ำฮะ ต้องไปหาเทรดแล้วฮะใน Twitter ไอ้ทรง โอ้EUNHAทิดบีซ้ำEUNHAอันนี้ล่ะ อันนี้ไม่ซ้ำนะฮะEUNHAโอ้โหอันนี้ซ้ำฮะโอ้โหเมื่อกี้เพิ่งเห็น โอ้EUNHAมาซ้ำสองใบแล้วฮะ แต่อาจจะมีรูปแบบไม่เยอะนะมันก็ซ้ำกันได้ นี่อันนี้ก็ซ้ำเหมือนกันแต่อันนี้ไม่ซ้ำนะครับ โอเค จบ แผ่นอันนี้ เหมือนกันไหมเนี่ย สีจะเหมือนจะเหมือนกันเลยมั้ย เทียบกัน เหมือนกันนะ แผ่นสีเดียวกัน ก็จบแล้วนะครับสำหรับการ Unboxing Beam of Prism นะฮะเป็น มินิอัลบั้มแรกของ VIVIZ นะฮะ ของสามสาวอดีตสมาชิก G-Friend ทั้งสามคน ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการโปรโมทเพลงอยู่นะฮะก็ BOP BOP ก็ นั่นแหละฮะคว้าถ้วยไปแล้วสองถ้วยนะฮะ เร็วที่สุดเทียบเท่ากับ ไอฟ์ นะฮะ เจ็ดวันเท่านั้น แล้วก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำสถิติคว้าถ้วยรางวัลรายการเพลงสองถ้วยเร็วที่สุดนะครับเพราะล่าสุดเพิ่งได้ M Countdown มานะฮะอีกหนึ่งรายการ แล้วก็มีข่าวลือแว่วๆมาว่า บี บี จี นี่จะเข้าร่วมรายการ Queendom นะฮะรอการยืนยันเอ้ยรอการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับจาก Mnet นะฮะแต่ก็มีโอกาสสูงและมากๆนะครับเพราะว่าข่าวก็แว่วๆมาว่า วงที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขัน Queendom สองนะฮะจะเป็นวงที่เคยได้รางวัลจาก Mnet มาแล้วนะฮะก็นั่นแหละครับโอกาสสูงมากครับที่จะเป็น บี บี จี นะฮะที่จะมาต่อยอดกับรายการ Queendom สองครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากช่องของเรานะครับช่องโอติ่งนะครับก็เดี๋ยวมี Unboxing อีกแน่นอนครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะฮะจะมีคอทรายนะฮะให้ทายวงอะไรนะครับเป็นวง ที่กำลังจะ comeback เร็วๆนี้นะฮะ เป็นวง Gen สี่ Girl Group นะครับก็ลองทายกันได้นะฮะแล้วก็ฝากช่องโอติ่งเหมือนเดิมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องโอติ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อันยอง
빛에 더 끌려 Baby 멈추지 않을래. 이게 바로 따라 Just feel the music pop pop that's right.